ดงธรรมในอดีต พ่อท่านได้แสดงเส้นทางสู่สมาธิด้วยการเดินมรรคทั้งเจ็ด ข้างต้น นะมรรคมีองค์แปดเพราะฉะนั้นก็ จะปฏิบัติธรรมเพื่อสู่สมาสมาธิหรือสัมมาสมาธิก็ต้องปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์ ก็แสดงมาแต่ไหนแต่ไรตาม ธรรมะพระพุทธเจ้าตามที่ท่านสอนเลยท่านระบุไว้ชัดในมหาจัตตารีสกสูตรเนี่ย สมาธิของศาสนาพุทธเรียกว่าสัมมาสมาธิเนี่ย เรียกเต็มๆว่าอริโยสัมมาสมาธิ เราต้อง ปฏิบัติ มรรคเจ็ดองค์นั่นเป็นเหตุ เป็นองค์ประกอบในการปฏิบัติไม่ใช่เป็นนั่งหลับตาเป็นเหตุหรือนั่งหลับตาเป็น องค์ประกอบในการปฏิบัติไม่ใช่ ต้องปฏิบัติมรรคเจ็ดองค์ นะ นี่ไปศึกษาดีๆคำสอนพระพุทธเจ้าไปนั่งหลับตานะมันนอกรีด พูดจนกระทั่งไม่เกรงใจแล้วนะทุกวันนี้ ทุบหัวเอาทุบหัวเอาไม่รู้จะรู้สึกมั้งหรือเปล่า ผลที่จะได้รับก็คือสัมมาสมาธินะมรรคเจ็ดองค์ในผลได้รับคือสัมมาสมาธิเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาตอนนี้ พ่อท่านได้แสดงเส้นทางสู่สมาธิ อีกอย่างหนึ่ง นะ บอกว่าอาตมาแสดง บอกว่าถ้าจะปฏิบัติให้ได้สมาธินี่มีอีกเส้นทางหนึ่งคือ การปฏิบัติจรณะสิบห้าเป็นเบื้องต้น อยากทราบว่าเส้นทางเข้าสู่สมาธิสองเส้นดังกล่าวนั้น มีความแตกต่างกันหรือไม่อย่างไร ตอบ ไม่ต่างกันเป็นแต่เพียงว่า องค์ประกอบที่ สื่อไปเป็นพยัญชนะเป็นภาษานั้น มันต่างกันเท่านั้นเอง ถ้าโดยแท้แล้ว มันเหมือนกัน จะบอกว่ามรรคเจ็ดองค์ ก็ ครบพร้อมอยู่แล้วทั้งในทุกอิริยาบถ ในขณะ ทำงานอาชีพ เรียกว่าอาชีวะ ก็ปฏิบัติธรรมเพื่อให้เกิดสัมมาสมาธิ เรียกว่าให้เป็นสัมมาอาชีวะ ซึ่งมีห้าขั้นห้าแบบอย่างนี้เป็นต้น สัมมากัมมันตะในการกระทำทุกอย่าง การกระทำทุกอย่างก็ต้องให้สัมมา นะ ให้สัมมาการกระทำทุกอย่างคือกรรมกิริยาทุกอย่างจะต้องให้สัมมามิจฉา กัมมันตะก็มีสาม ปาณาติบาตอทินนาทานกามเมสุมิจฉาจาร ซึ่งอาตมาก็เคยสรุปให้ฟังแล้วว่าก็มีนี่แหละหลักศีลสามข้อ ข้อที่หนึ่ง ปานาข้อที่สองอทินนาข้อที่สามเรื่องของ กามคุณ สามข้อหลัก นะ วาจาในขณะพูดอยู่ก็ให้เกิดสัมมาก็มิจฉาสี่ พูดเท็จ พูดส่อเสียดพูดหยาบพูดเพ้อเจ้ออะไรพวกนี้นะ สังกัปปะก็มีมิจฉาสาม การคิด คิดไปในกามคิดไปในพยาบาท ก็เรียนรู้แล้วก็ล้างกามล้างพยาบาท เหลืออีกเรียกว่าวิหิงสายังเบียดเบียนตนอยู่ ก็เป็นกิเลสชั้นที่เหลือก็ล้างอีกให้หมด ในสังกัปปะเจ็ด อธิบายมาหมดแล้ว ก็เข้าสู่สภาวะปฏิบัติทุก เวทุกเวลานาที ทุกอิริยาบถ ทีนี้ ที่อาตมาอธิบายตอนนี้ก็รวบเอาวิชาจรณะ สัมปันโน มาเลย สรุปเลยว่าสมาธิจะเกิดได้นั้นเป็นการอธิบายอย่างชัดเจนอธิบายอย่าง รวม คำสอนพระพุทธเจ้าเลยคำสอนพุทธคุณเก้าของพระพุทธเจ้าก็คือวิชา วิชาจรณะสัมปันโนจรณะสิบห้าวิชาแปดนี่ทั้งหมด จะเรียกง่ายๆว่าศีลสมาธิปัญญาก็ได้ จะเรียกว่ามรรคองค์แปดก็ได้จะเรียกว่าโพธิปักขิยธรรมก็ได้ นะ ถ้าเข้าใจสภาวะและปฏิบัติอยู่ในอิริยาบถอยู่ในทุกกรรมกริยาทุกการงานทุกเวลาทุกอย่างในชีวิตที่เป็นอยู่ จรณะสิบห้าก็มีศีลเป็นข้อเกณฑ์เป็นหลักเกณฑ์ที่คุณจะปฏิบัติไป เมื่อปฏิบัติก็ต้องปฏิบัติให้ถูกนะ ต้องสังวรศีลสำรวมอินทรีย์โภชเนมัตตัญญุตา เพราะฉะนั้นศีลและคุณไม่มีสามอย่างนี้ปฏิบัติ จบเลยไม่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 ใช่พุทธแล้ว เพราะว่ามันขาดสามข้อนี้ไม่ใช่พุทธละอปนกปฏิปทาสามเนี่ย เพราะฉะนั้นมันชัดเจนเลยนะว่า ผู้ที่ปฏิบัติธรรมของพระเจ้าไปนั่งหลับตาเนี่ยมันปิดประตูเลยมันไม่ใช่มันไม่มีอปนกปฏิปทาสามสำรวมอินทรีย์หกไม่ได้ทำแล้วจะต้องระมัดระวังของกินของใช้โภชเนมัตตัญญุตาก็ไม่มี ภาคเพียรนั้นมาเป็นคนตื่นก็ไปภาคเพียรหลับ ภาคเพียรเข้าไปในภพ ไม่ได้ตื่นออกมาชาคริยา มันตรงกันข้ามกันเลยนั่งหลับตามันของเดรัจฉีมันไม่ใช่ของพุทธ สามข้อนี้ก็เป็นข้อตัดสินแล้วว่า ไม่ใช่พุทธ ธรรมะอันไม่ใช่พุทธก็คือไม่มีภาคปฏิบัติสามข้อนี้ จะให้พูดยังไงอีกอาตมาพูดอธิบายหลักฐานอ้างอิงยืนยันธรรมะพระพุทธเจ้ามายืนยันต่างๆนานา นอกจากยืนยันด้วยหลักฐานอธิบายท้วงติงทุกอย่างแล้ว ปฏิบัติถูกคืออย่างไรคือเราชาวอโศกที่ปฏิบัติถูก จึงมีมรรคมีผลถึงขั้น เป็นสังคมอาริยะ ถึงขั้นสาธารณโภคี อย่างนี้ยังมองไม่ออก ยังไม่รู้ว่านี่คือผล มรรคผลของศาสนาพุทธนะชาวอโศกเนี่ยอยู่กันอย่างสบายทุกวันนี้เนี่ยก็เพราะได้รับอานิสงส์จากการปฏิบัติธรรมของพุทธเจ้ามา รู้ไว้ซะด้วย ใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม อ่าทุกคนก็ยอมรับ ได้มาเนี่ยไม่ใช่คุณได้มาอยู่เย็นเป็นสุขดีเพราะว่าคุณไปแข่งลาภแย่งลาภเขาเพราะคุณไปแย่งยศฐานะตำแหน่งเขา เพราะคุณไปหาสรรเสริญเยินยอยกย่องในโลก และคุณจึงจะมาสุขสำราญเบิกบานใจอย่างนี้ใช่ไหม คุณไม่ได้ไปแย่งอนุแต่คุณปฏิบัติธรรมะของพระเจ้าอย่างสมาธิฐิ จึงมาได้ เสวยสุขอยู่อย่างนี้สุขอันนี้ก็ขอยืมคำ ว่าสุขมาใช้เท่านั้นน่ะ สุขคำนี้แปลว่าว่างนั่นแหละดี สุขแปลว่าดีขะก็คือว่าง สุขะ ว่างอะดี เนี่ยอย่างนี้ถูกต้องเลยนะ นะสปายะก็ได้สปายะก็แปลว่าดีสบายดี มีสปายะสี่มีเสนาสนะมีสถานที่ทั้งนั้นเนี่ยได้อยู่กันสบาย โอ้เนี่ยที่เขาชมมาที่ว่าโอ้โหโล่งโปร่งสะอาดสะอาดดีนะโควิดมานี่โคหายเลยโคไม่ค่ากล้าเข้าที่นี่ นะ ฮะ อ่าโคคานมีโคคานอยู่ที่นี่ โควิดมาเจอโคคานแม่หนีหมดเลยเพราะที่นี่เป็นดงโคคานนะ พวกสาธารณสุขมาเจอที่นี่บอกโอ้โห ต้นโคคานนี่หายากแล้วนะมันเป็นยา โคคานหายากแล้วที่นี่เยอะเลยเต็มไปหมด หาง่ายเลยที่นี่ หนึ่งแสลงใจก็มีที่นี่ต้นเป็นยานะยาที่ข้างนอกเขาหายากแล้ว ต้นแสลงใจที่นี่ก็เยอะ นะโคคานก็เยอะ และอาตมาว่ายังมีนะถ้าเผื่อว่าชีวกะโกมารภัจยังอยู่เนี่ยโอ้โหคงบอก อโศกนี่ ยาเยอะเลยนะ เพราะที่อื่นเขาตัดทิ้งเขาทำลายหมดเลย ที่นี่ไม่ได้ทำลาย ยังเหลือแต่มายราบยักษ์นี่มันจะเป็นยาอะไรยังไม่รู้ แม่น่าจะให้คนไปวิจัยดูที มายราบยักษ์นี่มันเป็นยาอะไรวะ เอามาใช้จัดการกับโควิดนี่ได้ไหมมายราบยักษ์เนี่ย นะน่าจะได้นะ โควิดเนี่ยนะมาจัดการกับ โควิดเลยมายราบยักษ์ แม้ถ้าได้นะ เราชาว ราชธานีเนี่ยรวยเละเลยเพราะว่าต้น มายราบยักษ์เยอะเหลือเกิน
<laughs> มันเป็นพืชทนทานด้วย นะ
โอ้โห มันทนทั้งทนทั้งเก่งไม่กลัวอะไรเลยแล้ว
ทน
งอกงามไม่ต้องใส่ปุ๋ยงอกงามเลย มันขึ้นไม่เกรงกลัวไม่บรรยะบรรยังเลยอ่า อ่าฮะ ขึ้นไม่มันขึ้นไม่เกรงใจเลยโอ้ขึ้นจัง นะ อาตมาอธิบายขออธิบายขยายความอีกนิดเลยว่า สมาธิของพระพุทธเจ้าจริงๆนั้นนะมาถึงวันนี้แล้วอาตมาถึงได้คิดว่าโอ้ สมาธิจริงๆของพระพุทธเจ้านั้นมันต้องปฏิบัติ จรณะสิบห้าและวิชาแปดครบ จึงจะได้จิตเป็นปริสุทธาปริโยธาตามุทุกัมมัญญาปภัสรา จิตอันนี้เนี่ยเป็นจิตที่เป็นผลของการปฏิบัติจรณะสิบห้าวิชาแปดเป็นจิตสะอาดไม่มีอาสวะบริสุทธิ์สะอาดปริสุทธาประโยธาตา หมายความว่าความเก่งความแข็งแรงของความบริสุทธิ์มันก้าวหน้ายิ่งขึ้นประโยธาตา มันจะอยู่กับโลกสัมผัสกับโลกอย่างนั้นอย่างนี้มันก็ยิ่งเก่งขึ้นเก่งขึ้นเรียกว่าบริสุทธิ์ได้อย่างเก่านี่แหละ แต่สามารถที่จะรับศึกรับการกระทบสัมผัสของโลกที่จะมีนานามิตินานาวิธีนานานัยยะนานา สิ่งที่จะมากระทบสัมผัสเพื่อที่จะให้เรานี่ ไม่บริสุทธิ์ ทำไม่ได้อสังหิรัง ไม่มีอะไรหักล้างได้ อวินิปาตธรรมไม่เปลี่ยนแปลงไม่แปรปรวนเป็นอย่างนี้สัสตังทุวังเป็นอย่างนี้อยู่ตลอดกาลยั่งยืนทุวัง นะอสังกุปปัง ไม่มีอะไรมาหักล้างได้ไม่ไม่กลับกำเริบเป็นอย่างนี้ตลอด นี่คือผลของจิต ที่สามารถ คงทนอเนนชา ไม่หวั่นไหวต่อโลก จะกระทบกระเทือนได้เลย ไม่ว่าจะมาโลกโลกียะ จะมาในรูปไหนท่าไหน แบบไหน จะคิดอ่านใครจะปรุงแต่งเพื่อที่จะเป็นอาวุธร้ายของการเอากิเลสเข้ามาแทรกเรา สู้ไม่ได้ ทำให้เรา กิเลสจะเข้ามาในตัวเราไม่ได้เลย นี่สุดยอดของพระพุทธเจ้า เพราะงั้นสมาธิแปลว่าจิตตั้งมั่น นี่แหละลักษณะที่อธิบายไปนี่คือจิตแข็งแรงตั้งมั่นตกผลึกเป็นสมาหิโต เป็นจิตที่ตั้งมั่นแล้วสมาหิโต เป็นจิตที่บริบูรณ์ เป็นอย่างเป็นอัตโนมัติเป็นอย่างที่เป็นตัถตา เป็นอย่างนั้นเลย axiom ลงตัวเป็นอย่างนั้นแท้จริงเลย axiom ใช้ภาษาอังกฤษว่า axiom อาตมาสรุปสมาธิ สมาธิแท้ๆของพระเจ้าเป็นอย่างนั้นเพราะฉะนั้นไอ้ที่ไปนั่งหลับตานะมันเรื่องไม่เข้าท่าเลยไม่เข้าเรื่องเลย มันไม่มีอปนกธรรมสามสัทธรรมเจ็ดก็ไม่เกิดฌานสี่ไม่มีเลย มีแต่ฌานเดรัจฉีฌานนั่งหลับตาสะกดจิตซึ่งไม่ใช่ฌานที่เกิดอุณหธาตุ เกิดในขณะลืมตาเป็นๆได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบากในฌานทั้งสี่ไม่ใช่ คุณจะได้ฌานคุณต้องไปหาที่คุณต้องไปนั่งหลับตาคุณต้องไปนั่งเข้าฌาน เป็นฌานที่ได้โดยยากได้โดยลำบากไม่ใช่ได้โดยไม่ยากได้โดยไม่ลำบาก พูดปุ๊บก็ปั๊บเดี๋ยวนี้ก็เป็นปุ๊บเป็นปั๊บเดี๋ยวนี้เป็นฌานไม่ได้คุณจะต้องไปหาสถานที่ต้องไปเตะท่าต้องไปดูลมหายใจเข้าลมหายใจออกอะไรอีก ที่พูดนี่ก็เมื่อยแล้วนะ ยิ่งไปทำยิ่งเมื่อยใหญ่เลย กว่าจะได้ฌานมันไม่ใช่ของพระพุทธเจ้านะ นี่พูดเมื่อไหร่จะรู้สักทียังไม่รู้ในเมื่อไหร่จะ อาตมาก็ ที่จริงก็จะว่าเสียดายหอกก็ไม่ไม่เสียดายหรอกจะหักไปเท่าไหร่ก็แทงอยู่นั่นแหละ แทงแล้วแทงอีกรู้ซิว่าสักวันหนึ่งมันจะไม่เข้าเหรอ นิดหนึ่งเลือดไหนนิดหนึ่งก็ยังดีวะ จิ้มเข้าไปหน่อย <laughs> มันจะหนังเหนียวไปถึงไหนนะ